ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของการสูญเสียเหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะโดยผู้ที่เป็นแม่เนี่ยพอต้องมารับรู้การสูญเสียของลูกแล้วก็ทำใจไม่ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งล่าสุดมาคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะ อายุ หกสิบเจ็ด ปี หรือว่าคุณสมัยยั่งยืนเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาเจอกับผู้สื่อข่าว
ค่ะ
นะคะ ร้องเรียนถึงเรื่องการจากไปของลูกตัวเอง ซึ่งอยู่ในเรือนจำปรากฏว่าถูกทำร้าย
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะโดยบอกว่าลูกชายเนี่ยคือนายบัญญัติยั่งยืนวัย
อืม
สามสิบห้า ปี คือเป็นนักโทษในเรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ แต่ปรากฏว่าถูกรุมซ้อม จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ แล้วก็เสียชีวิตลง คือหลังจากที่ตัวเองเนี่ยทราบเรื่องจากทางผู้คุมเนี่ยนะคะ ก็รีบไปหาลูกชายทันที แต่ว่าคือลูกชายเนี่ยหมดสติมาตั้งแต่ภายในเรือนจำแล้วนะคะ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยแพทย์บอกสาเหตุการตายว่าศีรษะเนี่ยได้รับการกระแทกอย่างรุนแรง
อืม
และผู้ตายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะ เสียชีวิตในที่สุด จากนั้นค่ะก็นำศพลูกชายเนี่ยกลับมาที่บ้านเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาเหมือนกันนะคะ ขณะนี้กำลังรอผลการชันสูตรจากทางโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
โดยสำหรับสาเหตุการตายจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ตัวเองบอกว่ายืนยันนะคะว่าจะเอาเรื่องกับคนที่ทำร้ายลูกชายตัวเอง จนเสียชีวิตในครั้งนี้จนถึงที่สุดเลย
อืม
นะคะ
อันนี้ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ เพราะว่าอยู่ในเรือนจำด้วย ก็ต้องสอบสวนพยานแวดล้อมรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเรือนจำด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ ไปดูกับอีกหนึ่งข่าวนะคะ มีการ